ชีวิตคนในปัจจุบันเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆมากมาย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง แค่ก้าวเท้าออกจากบ้าน โดนแสงแดดก็เป็นมะเร็ง กินเนื้อย่าง กินหมูปิ้งก็เป็นมะเร็งอีก โอ้มะเร็ง มะเร็ง มะเร็ง เฮ้อ นั่งอยู่ในบ้านของเราเองเฉยๆก็เป็นมะเร็งแล้ว โอ้ย ทำไมนะหรอ เรื่องมันมีอยู่ว่าในต่างประเทศมีการรณรงค์ให้ยกเลิกใช้แร่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Asbestos หรือแร่ใยหิน ซึ่งมีการวิจัยว่าเป็นแร่ที่เมื่อสูดดมเข้าไปเป็นระยะเวลานาน จะเป็นบ่อกเกิดของโรคมะเร็งได้ แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆแล้วแร่ใยหินแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม เหมือนกับเห็ดมีทั้งมีพิษและไม่มีพิษนั่นแหละ กลุ่มแรกคือแอมฟิโบล ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดมะเร็ง แต่เป็นกลุ่มที่ประเทศไทยเลิกใช้มานานมากแล้ว ส่วนกลุ่มที่สองคือเซอร์เพนไทน์หรือแร่ Chrysotile ซึ่งมีการกล่าวอ้างว่าแร่ชนิดนี้เป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งเยื่อหุ้ม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วผู้เชี่ยวชาญโรคปอดและราชบัณฑิตได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่เคยพบผู้ป่วยที่เกิดจากการใช้แร่ Chrysotile ในประเทศไทยแม้แต่คนเดียว ซึ่งเมืองไทยใช้แร่ Chrysotile มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นหลังคา ผ้าเบรก ท่อน้ำซีเมนต์ หรือแม้แต่เสื้อกันไฟ เพราะความแข็งแรง ทนต่อความร้อน ที่สำคัญเป็นแร่ที่เกิดจากธรรมชาติ ทำให้มีราคาย่อมเยา แต่ที่ผ่านมามีกลุ่มนักธุรกิจคิดค้นหาทางสร้างรายได้ให้กับตนเองเนี่ยสิ เสนอสารทดแทนแร่ธรรมชาติอันนี้ จับมือกับ เอ็น จี โอ นำเสนอข้อมูลอย่างบิดเบือน และรณรงค์ให้รัฐออกกฎหมายเลิกใช้ แหล่งเงินสนับสนุนอันมหาศาลนี้มาจากกลุ่มรณรงค์ต่างชาติที่ไม่หวังดีกับคนไทย รวมกลุ่มเรียกร้องว่ามีพี่น้องคนงานป่วยจากแร่ใยหินนี้ ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีใครป่วยจากแร่ใยหินนี้เลย ไปดูโรงงานฝ้าย ไม้หรือพลาสติกกันดีกว่าไหม กลุ่มทุนพวกนี้ได้ประโยชน์จากการขายสารทดแทนที่มีราคาสูงและคงทนน้อยกว่า ที่สำคัญทำมาจากสารเคมีล้วนๆ ผลกระทบที่ชาวบ้านจะได้รับถ้าแร่ Chrysotile ถูกยกเลิกห้ามให้มีการใช้ หนึ่ง ชาวบ้าน สิบเจ็ด ล้านหลังคาที่มุงด้วยหลังคาที่มีส่วนผสมของแร่นี้ก็ต้องรื้อถอนพร้อมติดตั้งใหม่ ต้องเสียเงินจ้าง เพราะรัฐสั่งห้ามไม่ให้รื้อถอนเอง สอง วัสดุทดแทนราคาสูงแถมอายุการใช้งานสั้น สาม เศรษฐกิจของชาติก็จะกระทบกันทั่วประเทศ และมีเพียงกลุ่มนายทุนที่ได้ผลประโยชน์นี้ไป การห้ามไม่ให้เราใช้ของที่มาจากธรรมชาติ และเหมือนบังคับพวกเราทางอ้อม ให้ซื้อแต่สิ่งมีพิษเข้ามาในบ้านเราเองซะด้วยซ้ำ แล้วไหนล่ะ ที่ว่าห่วงสุขภาพของพวกเรา อย่าตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนเพียงบางกลุ่ม ที่ไม่จริงใจต่อคนไทยอย่างเราๆเลยครับ